โอเควันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานเครื่อง Slide Warmer นะครับ อันนี้เป็นรุ่น XH สองศูนย์ศูนย์สองนะจริงๆแล้วทุกๆรุ่นในยี่ห้อนี้นะครับเขาก็จะมีการตั้งค่าที่เหมือนๆกัน นี่นะครับ มาดูด้านหลังของเครื่องนะครับด้านหลังของเครื่อง อันนี้ก็เป็นช่องเสียบปลั๊กนะครับ ช่องเสียบปลั๊กสามารถเราก็เสียบปลั๊กที่ที่ได้ไปกับเครื่อง อันนี้เป็นไฟ indicator เวลาเราเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ ตรงนี้เป็นช่องฟิวส์ ใช้ ปากแบนงัดออกมานะครับ จะเห็นว่ามีฟิวส์อันนี้เป็นฟิวส์ที่ใช้จริงนะอันนี้เป็นฟิวส์ที่ใช้ อันนี้เป็นฟิวส์สำรองนะพอพอฟิวส์มันขาดเราก็ทิ้งทิ้งตัวนี้ไปแล้วเราก็ดัน ดันฟิวส์ออกมานะดันฟิวส์ออกมาอันนี้ผมเก็บไว้ก่อนนะ ดันฟิวส์ออกมาแล้วก็มาใส่แทนตำแหน่งนี้ อาจจะหาตัวอื่นมาใส่แทน จะได้เวลาฉุกเฉินจะได้ไม่ต้องไปหาไม่ต้องหา โอเคทีนี้มาดูด้านข้างของเครื่อง ด้านข้างของเครื่องก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด ครับอ่าอันนี้เปิด อันนี้ปิด ส่วนด้านหน้านะครับจะมีปุ่ม สาม อันนะครับ อันนี้ปรับค่าขึ้น ปรับค่าลง อันนี้ปุ่มเซต กดปุ่มเซตก่อน แล้วก็เลือกปรับค่าตามต้องการขึ้นหรือลงนะทีนี้เราจะมาดูการใช้งานนะครับ ผมได้ปลั๊ก อันนี้เป็นปลั๊กของของของที่บริษัทเองนะ ไม่ไม่ใช่เป็นปลั๊กที่มากับเครื่อง เราใช้ได้ หลังจากเราเสียบปลั๊กแล้วไฟสีแดงก็จะปรากฏขึ้นนะครับไฟสีแดงจะปรากฏขึ้น ดูด้านข้าง ไฟอันนี้คือปิด อ่าอันนี้คือปิด อ่า อ่าเดี๋ยวผมเปิดนะ โอเค
ไปเร็วมาทุกคน
เสร็จแล้ววิธีการตั้งค่า
เพื่อนครับ
เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ตั้งค่า กดปุ่มเซตด้านล่างนะครับ วงกลมนี้ เราจะเห็นว่าเขากระพริบนะครับ สมมุติว่าเราจะปรับค่าลง เป็น สามสิบ ให้กดแช่ก็ได้นะครับ แช่ โอเค แล้วก็กดเซตอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่ real time นั่นก็คือตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบหกจุดเจ็ด สมมุติว่าเราจะปรับเป็น สี่สิบ กดแช่ดูปรับกดแช่ จะให้ดูไฟ indicator ที่เขาทำงาน อ่าจะเห็นว่าตอนนี้ กำลังทำอุณหภูมิสูงขึ้นฮีเตอร์ทำงาน ไฟต้องติดตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ กดเซตแล้วก็กดตั้งค่าขึ้นหรือลง ได้ค่าที่ต้องการแล้วกดเซตซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราจะมา calibrate นะครับ มาสาธิตการ calibrate Slide Warmer นะครับ ทุกรุ่นจะทำ ลักษณะเหมือนกันหมดนะครับ การ calibrate เหมือนกันหมด แต่ตัวอย่างที่ผมนำมาสาธิตวันนี้ก็คือ Slide Warmer XH สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็ก่อนที่จะนำมา calibrate ให้เปิด warm เครื่องไว้อย่างน้อย สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็หาตัว อ่านค่าอุณหภูมินะครับ มาวัดค่าที่หน้าสัมผัสตัวนี้นะ ครับตัวที่หน้าของ Slide Warmer ตัวนี้มันอ่านได้ สามสิบเก้าจุดเจ็ด ตัวนี้อ่านได้จริงๆแล้วแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ แตกต่างกันนิดเดียวครับ แทบจะเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว ห่างกัน ศูนย์จุดสาม เนาะ สมมุติว่าตัวนี้อ่านได้ สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้อ่านได้ สามสิบห้า แล้วตัวนี้ สี่สิบ แสดงว่าหน้าปัดที่เราจะตั้งเนี่ยมันเกินไป มันเกินไป ห้า นะครับ ก็ต้องให้ตั้งติดลบลงมา ห้า แต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้อ่านได้ สี่สิบ แล้วตัวนี้อ่านได้ สี่สิบห้า แสดงว่าตัวหน้าปัดตัวเนี้ยยังไม่ถึงค่าจริง เพราะฉะนั้นต้องมีค่าไปทางบวกอีก ห้า นะครับ ค่าทางบวกอีก ห้า เพราะว่าการตั้งค่า calibrate อุณหภูมิเนี่ยสามารถตั้งไปในทางบวกและในทางลบได้ทั้งคู่นะครับ สมมุติว่าตัวนี้มันเกินไป ห้า แล้วกันนะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะมาตรฐานอุณหภูมิใกล้เคียงกันนะครับ สมมุติว่าอ่านได้ สี่สิบห้า ผมยังขาดไป ห้า เพราะนั้นผมต้องบวกไปอีก ห้า ให้กดปุ่มเซตหรือปุ่มวงกลมตัวนี้ ห้า วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับ แล้วกดเซตซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ค่าเริ่มต้นจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ให้ปรับค่าบวกเพิ่มไปนะครับ สอง สาม สี่ ห้า อ่า โอเค แล้วก็กดซ้ำไปนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามัน มันตัวนี้มันเยอะเกินไป ตัวนี้เยอะเกินกว่าตัวนี้ให้ติดลบ จะเห็นว่ามีค่าติดลบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือค่าทางลบ เมื่อกี้เราค่าทางบวก อ่า ผมขออนุญาตไปทางบวก กดซ้ำไปอีก สิบเอ็ด ทีเพื่อกลับหน้าอุณหภูมิเรียลไทม์หรือหน้าอุณหภูมิปกติ อ่า จะเห็นว่าเขาบวกไป ห้า เลย เห็นไหมครับ เมื่อกี้จาก สี่สิบ บวกเป็น สี่สิบห้า เลย อันนี้คือการ calibrate นะครับ Slide Warmer ประมาณนี้ครับ